ผู้ชำนาญ มะม่วงเหลือง ปิดกล้อง สูตรน้ำ
ใกล้แล้วก็บ่เห็นฮอดหน้า
สูตรน้ำตำหุ่ง
ทานังก็ดีนะ
ไม่
ฮะ มี
สวัสดีค่ะจากช่องน้องฟิลิปนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บมะละกอมาตำกัน ไปดูสิ สูงขึ้น เนี่ย
สูงสูงเพราะว่าเขางามเนาะ
งาม เอาต้นนี้เป็นไงหน้าอร่อยนี่ อันนี้กันนี้ตัวไปได้เป็นแต่แซ่บ
ก็แซ่บเลย
ทอดเอานี่บ่
ก็แต่แซ่บเลย
เอานี่บ่ด้วยนั้นตัวเอาอันนั้นหน้ากรอบกว่าไหมอันนี้นะ อันนี้ ปลูกเองพอกลับมาเนี่ยได้ลูกเดี๋ยวไปเอาเหลืองกัน ไปเก็บมาหุงเหลืองบัดยาปะ ใบยอนโอ้ยชะอม นี่ ใบยอก็มี ชะอม นี่ ไม่มีคนลด เนี่ยมะม่วงเหลืองไงต้น นี่มะละกอเหลือง ลูกนี้มา
อ้าวมะม่วงก็กำลังเป็นดอกนะนี่
สองหน่วยก็พอเนาะ
อ๋อให้เรากินหมด
เดี๋ยวไปเก็บมาเพิ่มมัดยาพริก มะเฟืองอยู่ในนี้หมดเลย
ไป
มะเฟืองก็ล่างคุยกิน นี่มะเฟืองนี่ปลูก รู้สึกว่าปลูกได้ปลูก2 ปีได้กินเลยอ่ะมะเฟืองเนี่ยหลายแท้ ล้นแล้วโอ้โอ้โอ้ แค่นี้ก็พอแล้วมะเฟือง เนี่ย
กดบ่
เดี๋ยว อดใจไม่ไหว ส้ม เปรี้ยว ตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ยหวานผ่านไปปีหนึ่งรุ่นแรกหวานรุ่นที่สองเปรี้ยวเป็นเพราะดิน มะเฟืองนี่ซื้อมาน่ะหวาน แต่ตอนนี้เปรี้ยวเปรี้ยวก็ดีแล้วเพราะเราอยากได้เปรี้ยวไปใส่ส้มตำ แปะนั่นไปเลย แปะลูกไปเลยจากมะเฟืองหวานกลายเป็นมะเฟืองเปรี้ยว ส้ม เอาไปตำหู
ไหว
มากระถิ่นก็เข้าขี้ร้ายนะ
ไหวมากกระทินไหวมากกระทินอยู่หูดัง
ยกเงินเอาแล้วมันลบลบลงเลยใช่ไหม
นี่ ครบเครื่องครบเครื่องต้องใช้มะกระถินพร้อมเอาไปแกะไปแกะแกะเดี๋ยวเก็บมะเพ็ดอีกนะ
อันนี้บอก ฮะ
มะเพ็ดอีกนะ
อันนี้
เก็บมะเพ็ด
ไปลงทำงานเมื่อไปตามลูก
เดี๋ยวดิ เก็บพริกก่อน ยามะเพ็ดก็เก็บเอานะนี่ ปลอดสารพิษ นี่ ต่ำทั้งสองหน่วยอ่ะเนี่ยมันเก๋วยามนี้ยังไม่เก๋วเนี่ยใกล้งานทาส ใกล้งานทาสเนี่ย ร่มเย็น หญ้ากันนะตายมดนะ หากันกระหน่ำน้ำใส่สองมือกะโอเคล่ะ
ได้ถึงนั่นก็เอามาแรงนี่ตัด
ตับมะฮุง อาชีพเก่า ขายส้มตำ ก่อนได้ผัวฝรั่งขายส้มตำนะคะ เบิกเสียนคลิปนะกระจ้ากระจ้า ทำเยอะๆนะคะ สวยเลย บ้านโอ๊ตยากโลยูโนเว ผู้ชำนาญ มุ่งเหลือง
ต้นพักต้น
เออเป็นนั่นก็พอละ
ใช่
บีเวนมีพ่อปะได้บ่ยา
พอ หลาย บอกว่าได้นู่นมาใช่เนาะ เนี่ย
ก็ต้องปิด
นี่เอานี่ใช่จังน้อย เพราะความนัวของมันนะเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวชิมดูก่อนชิมดูก่อนอย่าพึ่ง เพราะว่ามีหอยดองด้วย
คือจ้าแค่
เอาชูรสลืมชูรสน้ำตาลแต่แซ่บแท้
อ่านี่เด้ตัวที่ห้วยนั่นไอ้นี่ห้วยที่ตะกระโตกบ่
มีมะเกาะพร้อม
คือใส่ได้น้ำตาลเนาะได้ไปได้ต้มด้วยเนาะ
เออแม่หลีแม่หลีเอาชูรสมาบ้านชูรสชูรส
เออไม่ไหวนี่เลย
เนี่ยไหม
ขาดถุงชูรส
น้ำ แต่แซ่บแท้
เอามันกะทิโรยหรือเปล่าที่ตอนนี้
ไม่ใช่
นะโรยด้ามันนะ เออ
พอแต่11 โมง
บ้านต้องฮานาไปตลาดเอาสตอมาสตอได้แพงได้พักกันจอง
เออ เออสตอล่ะ
พักกันจองนะ
เอานั้นลงนะแม่พักกันนะ
โอ๊ยผักกระจกนี่มันกระชิบแบบก็ได้นะเฮ้ยนี่บอนี่เพชร
โอ้แม่ลีพักกันจองพักกันจอง
เมื่อวานนี่เก่ากระมังนึงดู
บ้านอันตำหุ่งใส่พักกันจองแซ่บที่เด้อ
สบัดเนี่ยได้สบัด
ใช่ปะ ฮานาอะไรเอา สตอมา พักกันจอง กุ้ง เมื่อวานจะซื้อกุ้งมากุ้งตัวน้อยพูด ส้มพบะ
ไอ้
ข้าวตื้อมันนั้น
นี่ตัวใช่หลายโพดเมื่อกี้นี่
ง่ายอ่ะใกล้ต้นน้ำมันนะ
ส้มพบะ น้ำตาลไม่มาหอมน้ำตาลไม่ให้ก็
เมื่อกี้ยังตัวใช่หลายโพด มันบอกเนาะ
มาเพิ่มส้ม
ไม่ใช่จับมาน้ำตาล เข้าไปเอาเข้าไปเอาของไปเอาไป
พอหอยดองนี่ก็เปรี้ยวอยู่แล้วไง หอยดองก็ส้มอยู่แล้ว ก็จริงใส่น้ำตาลมันสิดี
เห็นไหม
เออ นี่ให้มีมาหอมน้ำตาล มีไหม
มีได้นะนี่นะน้ำตาลนะ
ยุบไปข้างเนี่ยอ่ะ
ย่าง
ถ้าน้ำตาลไม่คือพอดีไม่ชอบ
บัวมา
โอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามช่อง Philip Hansen ฝากกดติดตามช่อง Philip Hansen ด้วยนะคะสวัสดีค่ะจากสกลนคร บ๊ายบายนะคะฝากกดติดตามช่องทางช่องฟิลิปด้วยนะคะกินตำหุ่งแซ่บๆตำหุ่งกันเด้อ